สวัสดีค่ะ ในเนื้อหาส่วนนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับการสร้างสื่อองค์ความรู้ชุมชนค่ะ ในที่นี้เราจะขอนำเสนอในส่วนของการผลิตสื่อด้วย สาม พี ค่ะ P ที่หนึ่งก็คือขั้นตอนการเตรียมการผลิตค่ะ คือ Pre-production นั่นเอง เป็นขั้นตอนที่สำคัญก่อนเริ่มทำการผลิตสื่อชุมชนเลยนะคะ ซึ่งจะต้องดำเนินการในการเตรียมข้อมูลที่ได้มาจากการจัดการองค์ความรู้ของชุมชน การวางโครงเรื่อง การประสานงาน การกำกับดูแลหรือว่าการประชุมวางแผนในแผนกการผลิต การเขียนสคริปต์ หรือการเขียนบทดำเนินเรื่อง รวมไปถึงการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการถ่ายทำ ห้องบันทึกเสียง ห้องตัดต่อ กล้องวิดีโอที่จะถ่ายทำนะคะ ซึ่งในขั้นตอนที่หนึ่งนี้จะต้องมีการวางแผนว่าใครทำอะไรที่ไหน แล้วทำเมื่อไหร่ทำด้วยกระบวนการยังไง ใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการทำ จากนั้นจัดนำข้อมูลที่ได้จากการวางแผนค่ะ มาจัดทำเนื้อหา เนื้อหานี้ควรจะมาจากการจัดการองค์ความรู้ของชุมชนที่เราได้ศึกษาค้นคว้าไว้แล้วเบื้องต้นนะคะ จากนั้นนำข้อมูลตรงนี้มาเขียนสคริปต์หรือว่าเขียนบทดำเนินเรื่องเพื่อกำหนดเค้าโครงเรื่องต่อไปค่ะ P ตัวที่สอง ขั้นตอนการผลิตหรือ Production จะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันสองส่วนก็คือการถ่ายทำในสถานที่หรือสตูดิโอนะคะ ในการถ่ายทำในสถานที่นี้ค่อนข้างที่จะง่ายก็คือไม่ได้จำกัดเวลาค่ะ เราจะถ่ายตอนไหนก็ได้ ขอเพียงว่าให้เราเซตฉากอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อม ก็สามารถที่จะถ่ายทำได้เลย องค์ประกอบที่สองค่ะ ก็คือการถ่ายทำนอกสถานที่ การถ่ายทำนอกสถานที่หรือ outdoor ตรงนี้นะคะ จะมีข้อจำกัดเยอะหน่อยนะคะ ตรงนี้เราจะต้องมีการวางแผนให้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเซตฉาก การเซตเวลาต่างๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย ในการถ่ายทำนอกสถานที่ ในเรื่องของแสงหรือเวลา หรือถ้าฝนตกก็จะเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการวางแผนจัดเตรียมทุกฝ่ายให้พร้อมนะคะ ส่วนในการสร้างสื่อองค์ความรู้ในชุมชนส่วนใหญ่จะเป็นการถ่ายทำนอกสถานที่ค่ะ ดังนั้นผู้ผลิตนะคะ จะต้องเตรียมในส่วนของเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เตรียมกล้อง เตรียมเครื่องบันทึกภาพ ขาตั้งกล้อง รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ เพราะว่าในขณะที่เราออกไปถ่ายทำอาจจะอยู่ในชุมชนที่ห่างไกล ไม่มีอุปกรณ์ที่จะคอยอำนวยความสะดวกตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจัดเตรียมไปให้พร้อมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ประสานงานกับส่วนต่างๆค่ะ โดยเฉพาะการประสานงานกับชุมชน นัดหมายเวลาให้แน่นอน เพื่อที่ว่าในการที่เราลงไปถ่ายทำ จะได้ดำเนินการไปตามกระบวนการได้อย่างถูกเหมาะสม แล้วก็ทำให้งานของเราสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะคะ เมื่อประสานงานเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมนัดหมายทีมงานที่จะร่วมลงไปถ่ายทำตามที่เรากำหนดไว้ในโครงเรื่อง P ตัวที่สาม ขั้นตอนหลังการผลิตนะคะ คือ post production ในขั้นตอนนี้จะประกอบไปด้วยการทำงานดังนี้ ก็คือการลำดับภาพหรือการตัดต่อนะคะ เมื่อเราไปถ่ายทำนอกสถานที่หรือในสตูดิโอเรียบร้อยแล้วตามโครงเรื่องที่เราได้วางไว้แล้ว หลังจากนั้นเราจะนำมารวบรวมร้อยเรียงให้เป็นวิดีโอตามที่เราเขียนสคริปต์ไว้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำการบันทึกเสียงเพิ่มเติมค่ะในกรณีที่เราถ่ายทำนอกสถานที่เสียงที่เราได้มาอาจจะไม่ชัดเจนมากพอ เราอาจจะต้องมีการดำเนินการบันทึกเสียงเพิ่มเข้าไปในวิดีโอที่เราร้อยเรียงไว้นะคะ หลังจากที่เราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว บันทึกเสียงเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการฉายเพื่อตรวจสอบวิดีโอของเราค่ะ ว่าวิดีโอของเราสมบูรณ์ครบถ้วนตามที่เราเขียนสคริปต์ไว้หรือเปล่าจากนั้นเราจะนำวิดีโอของเราไปประเมินค่ะ ซึ่งในการประเมินนะคะจะประกอบไปด้วยกันสองแบบก็คือในแบบที่หนึ่งคือการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเจ้าขององค์ความรู้นั้นๆ ประเมินอันที่สองก็คือประเมินโดยผู้เยี่ยมชมค่ะ เราก็จะมีการเผยแพร่ออกไปให้กับผู้เยี่ยมชมได้เข้ามาชม หลังจากที่วิดีโอของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นในขั้นตอนของการเผยแพร่องค์ความรู้ชุมชนด้วยดิจิทัลซึ่งในการเผยแพร่องค์ความรู้ชุมชนด้วยดิจิทัล ควรที่จะมีรูปแบบที่หลากหลายนะคะ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเข้าถึงได้มากที่สุด โดยเราสามารถที่จะเผยแพร่ได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือทุกๆช่องทางที่อยู่บนออนไลน์ แพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดนะคะ เราสามารถที่จะเผยแพร่ไปให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เพื่อเป็นการให้ผู้คนเข้ามาได้เรียนรู้องค์ความรู้นั้นๆนะคะ เป็นการเรียนรู้แบบไร้พรมแดนจะทำให้องค์ความรู้ของเราได้เผยแพร่มากยิ่งขึ้นค่ะ